กับข้าวแลงวันนี้นำเสนอ ต้มไก่บ้าน สูตรเด็ด ต้มไก่ให้อร่อยต้องย่างก่อนนะครับ อันนี้นะครับ แต่เราไม่ได้ย่างแบบให้สุกนะครับ เราจะเป็นแบบ เผาไฟสักหน่อยนะครับ ให้มีกลิ่นไหม้สักนิดหนึ่งนะครับ กลิ่นไหม้สักนิดหนึ่งนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับเกรียมๆนะครับ หลังจากย่างเสร็จนะครับ เราก็นะครับจับเนื้อไก่มาฉีกเป็นชิ้นส่วนนะครับ ไม่ต้องสับเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ มันจะไม่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วมาคั่วเครื่องนะครับผม เครื่องก็จะมีนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ขมิ้นนะครับ หอมกระเทียมนะครับ คั่วให้หอมๆหน่อยนะครับ คั่วไปเรื่อยให้กลิ่นมันออกหน่อยนะครับผมกลิ่นออกเสร็จแล้วเราก็ ค่อยเอาไปลงหม้อต้มนะครับ เราเตรียมน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เตรียมน้ำให้เดือดแล้วก็ ลงหม้อต้มได้เลยนะครับ ลงหม้อต้มได้เลยนะครับ ก่อนลงหม้อต้มเราก็ใส่เกลือนะครับ ผมเข้าไปหน่อยนะครับ เกลือ ผงนัวนะครับ ลงเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ มาเตรียมนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ใบกะเพราเสร็จปุ๊บต้มให้เดือดนะครับ สักประมาณสามสิบนาทีนะครับ เนื้อไก่นุ่มนะครับ เราก็ตักนะครับ ตักพร้อมเสิร์ฟนะครับ ลองไปทำดูสูตรนี้นะครับ อร่อยมากนะครับ ผมทำแล้วก็
กินครับนี่
ให้ลูกกินก่อนนะ ให้ชิมดูหน่อย นักแสดงชิมหน่อย โอ้ยางอร่อยครับ เนื้อนุ่มด้วยนะครับ เพราะว่าเราเอาไก่ไม่ได้เอาไก่ ปีนะครับ เราเอาไก่ไม่ถึง แปดเดือนนะครับ เนื้อจะไม่เหนียวนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลูกค้านะครับ ใครอยากกินต้มไก่แซ่บๆสูตรบ้านๆนะครับโอ้ลืมไปเลยนะครับ ก็ใส่ใบมะขามสักหน่อยนึงนะครับ ผม แล้วก็บีบมะนาวนิดนึงนะครับ ก็อร่อยแล้วนะครับ ผม สูตรนี้นะครับ เด็ดนะครับ ลองไปทำดูนะครับ
โอ้ยอารมณ์โอ้เนื้อกระทะ อืม เริ่มปากเริ่ม